สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่ วันนี้เราจะมาทำนายดวงให้กับคนโสดสนิทนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทย ดวงคนโสดเนี่ยเมย์จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกจะเป็นคนโสดที่มีคนในใจ แล้วก็ส่วนที่2โสดแบบไม่มีใครในใจนะคะ มาเริ่มเปิดกันเลย กองแรกตัวตนคุณ กองที่2ตัวตนคนที่อยู่ในใจนะคะ แล้วก็ บทสรุปค่ะ ไพ่สำหรับนะคะ ขึ้นเป็นไฮโลฟอนนะคะ แต่ว่ากับหัว ก็มองว่าช่วงนี้คอมมิตเมนต์น่าจะยังไม่ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ต้องใจเย็นก่อนนะคะ มาดูไพ่คุณ ไพ่คุณดีหมดเลยนะ ใบแรกเป็นอัศวินถ้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ลันลาพอสมควรนะคะ แอบชอบใครก็ไม่ได้ซีเรียส พร้อมที่จะมอบสิ่งที่ดีความรู้สึกที่ดีให้กับเขานะคะ ตัวคุณเองอาจจะมี choice ด้วยก็ได้ เป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองนะคะ justice นะคะ นี่ก็ดี ช่วงนี้จะได้รับข่าวดี ชีวิตมี balance มากนะ แล้วก็ตัวคุณเป็นคนที่มีความเด็ดขาดนะคะ เป็นคนคุมชะตาชีวิตตัวเองนะ ไม่ได้แบบต้องรอคอยความรักจากใครนะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เราแอบรัก แต่เราก็ไม่ได้ไป ถึงขั้นแบบ desperate อะไรแบบนั้นนะคะ ก็ชอบก็ชอบไปอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มีสี่ถ้วยนะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณนะ แต่ไม่มองว่าคุณจะยังปฏิเสธนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยถือไพ่เหนือกว่านะ คุณเป็นฝ่ายเลือกนะคะ มาดูค่ะ ไพ่ของคนที่คุณแอบรัก เขาเป็น High Priestess คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆเลยอะน่าสนใจมาก มีบุคลิกซับซ้อนนะคะ ดูยาก เพราะฉะนั้นคุณก็เลย แบบไม่ได้เร่งรีบอะไรอะนะ คุณก็ดูดูเขาอยู่นะคะ แต่ก็หลงเสน่ห์เขาอย่างจังอะนะ มีไพ่สามคทา เขาก็เป็นคนที่จริงจังเรื่องความรักเหมือนกัน ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ ก็ถ้าจะรับใครเข้ามาก็คงจะต้องมองถึงอนาคตร่วมกันยาวๆ สองคทากับหัว เขายังไม่ได้แน่ใจในตัวคุณ ถ้าคุณแบบมีปฏิสัมพันธ์กันแล้ว เป็นคนรู้จักกันเนี่ย การที่เขายังไม่ตอบสนองคุณ ไม่ได้แบบรับรักก็เป็นเพราะว่าเขาขอดูไปก่อนนะคะ มาดูค่ะ บทสรุปของเดือนนี้นะคะ ขึ้นเป็น9ดาบ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้เราต้องแบบคิดมากกันนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของความรักตรงนี้นะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ ในชีวิตนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานอะไรต่างๆนะ ก็ต้องแบ่งนะคะ แบ่งเวลาสนใจเรื่องส่วนตัวด้วยก็เรื่องของความสัมพันธ์ส่วนกับหัวนะคะ การ mix balance นะคะ อย่างที่เมย์บอกมันต้องสร้าง balance ในเรื่องราวของความรัก แล้วก็เรื่องของการงานให้ดีนะคะ ชีวิตจะได้ราบรื่นทุกด้านนะคะ แล้วก็มีคิงถือถ้วยกลับหัว เรื่องความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้านะคะ แต่เมย์ก็มองว่าตัวคุณนะมี choice มีอะไรให้เลือกอยู่แล้วนะ คุณไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็น่าที่จะ ถ้าจะเป็นปัญหาน่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับงานความมั่นคงมากกว่า มาดูที่สถานะต่อมานะคะ โสดไม่มีใครในใจนะคะ จะเปิดเป็นพลังงานทั่วไปนะ ยังไม่มีคนในใจนะคะ ยังไม่มีคู่กรณี 6 ดาบกับหัว The World กับหัว The Star ท้ายสำรับก่อนนะ เป็น Temperance นะคะ ดีค่ะ ช่วงนี้ balance ในชีวิตนะคะจะดี มีเวลาเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน แล้วก็มีเวลาเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยก็คือคุณน่าจะพร้อมที่จะเปิดใจนะคะ ช่วงนี้ คนที่จะเข้ามาก็มีนะคะ ตัวคุณมีเสน่ห์มีความโดดเด่น แต่เมย์มองว่าคุณเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์ความรักที่มันผิดหวังมาก่อนนะคะ 6 ดาบกับหัว The World ที่กับหัว แต่ว่าคนที่จะเข้ามาช่วงเนี้ย มีพลังงานของการเยียวยานะ คุณก็ต้องเลือกให้ดีนะคะ เพราะว่าในจำนวนคนที่เข้ามาจะมีคนหนึ่งอะที่เขามีพลังงานของคนที่สามารถที่จะทำให้คุณลืมความสัมพันธ์ที่ไม่ดีในอดีตได้นะคะ จบวัฏจักรไม่ดีแล้วก็เริ่มต้นใหม่ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะมองเห็นเขาไหมด้วยนะคะ แล้วก็คุณจะตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตรักตัวเองได้หรือยังนะ มาต่อกันนะคะที่ Oracle เลยนะคะ Soulmate to Love นะคะ Healing Family Issue ขนลุกเลย เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าจะเจอคนที่เข้ามาเป็น Healer เขาเป็นรักแท้เป็น Soulmate ของคุณนะสำหรับคนที่ไม่มีใครในใจนะคะ คนคนนี้สามารถจะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตรักในอดีตได้เลยนะคะ ก็เปิดใจนะ ส่วนคนที่มีคนในใจนะคะ ถ้าคุณสองคนนะคะเป็นคู่กันเนี่ยเมย์ก็มองว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกนะ อะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคปัญหา มันอาจจะเป็นแผลในใจเก่าๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเมย์มองว่าอีกฝ่ายสามารถที่จะรักษาเยียวยาได้นะคะ คุณก็ลองให้โอกาสเขาดูนะ คือไม่ได้รีบร้อนนะคะ ถ้าเขาต้องการเวลาก็ให้เวลาเขานะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำแนะนำนะคะสำหรับหนึ่ง Wait นะคะ forgiveness แล้วก็ peaceful restoration มันต้องให้เวลานะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่าตัวของฝั่งนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีประเด็นมีปมอะไรในใจของเขา ซึ่งเขาต้องการจะเคลียร์ของเขาไปก่อนนะคะ แล้วก็กรณีของคนที่ไม่มีใครในใจ เมย์ก็มองว่าคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอกับ healer ที่เข้ามาทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะให้อภัยคนรักเก่าได้ ปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย ได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มันดีกว่า ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่เคยทำผิดต่อคนรักเก่าก็คือเขาเข้ามาสอนให้คุณรู้จักที่จะให้อภัยตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายคำทำนายนะคะ วันนี้โดยการเปิดไพ่เมสเสจจากจักรวาลนะคะ ใบนี้อยากออก past life นะคะ ว้าว มีโอกาสนะคะ soulmate คนนี้น่าจะเป็นเนื้อคู่ที่ตามมาจากอดีตชาติของคุณนะคะ ยังไงก็ลองดูนะ เลือกให้ถูกคนละกันนะคะ แต่เมย์มองว่าถ้ากรณี past life เนี่ย คุณน่าจะมีเซนส์แหละ เจอใครที่แบบเหมือนคุ้นหน้ากันมานาน เหมือนรู้จักกันมาก่อน คนนั้นแหละค่ะนะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ชาวพฤษภทุกท่านเลย แล้วก็ชาวสองด้วย ถ้าอยากเคลมกันพันไม้นี้พิมพ์รับได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูส่วนตัวนะคะ เช็คเพิ่มเติมก็แอดไลน์สอบถามได้ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีข้างล่างนะคะ แนะนำเป็นโปรโมชั่น1คำถามนะคะสำหรับคนโสดนะ ก็เดี๋ยวดูให้แบบครอบคลุมเลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ